มึงเดี๋ยวกูจะ stream แล้วนะ
ได้เธอ stream ทางช่องทางไหนเราเราอยากเข้าไปดูด้วย
YouTube แป๊บนึงนะเตง
เอา
YouTube YouTube
YouTube นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจันมี เอ เค เอ มาขอไอ้ขอไอ้ Kaew Kaow เป็นเกี๊ยวก้าวของกูเป็นหัวปรีมึงเอาเป็นอะไรดี
กูเป็นผู้รับรับฟังแล้วกัน
อ่ะผู้รับฟังแบบว่าแบบ take action
เออเป็นพยานเป็นพยาน
ไอ้ที่มึงกูว่าปีนี้คือกูเข้าใจแล้วทำไมเขาบอกปีนี้เล่นใหญ่ใครเข้ามานะ
กู
ทำไมเป็นแก้ว
กูตัวกูอีกคน
คุย
มึงเข้ามาทำไมสองอันเนี่ย
เพื่อ
เพื่อ
เพราะว่า
เพราะว่าไมโครโฟนอีกอันหนึ่งกูมัน
มัน
มันที่
ไมโคร
ไมโครโฟนกูมันช็อต
แก้วข้าว
ใช่
ใช่
แก้วเกียวแก้ว
มึง มึงของมึงคืออันไหนวะคือกูเห็นคำว่า Kaew Kaow ประมาณสิบคน <laughs>
What the fuck กูส่งลิงก์ให้มึงแล้วนี่ไงใน Discord
ใน Discord
โอ้โอเค
ลุยลุยเดี๋ยวกูส่งให้เพื่อน
ลุยเดี๋ยวกูส่งให้เพื่อนก่อน
เนี่ยมึงแล้วคือกูก็นั่งนั่งเสือกจอหนึ่งนั่งเสือกกับเรื่องวันนี้จอหนึ่งอันนี้คือ
เรื่องอะไรวะ
โอ้ยมึงไม่รู้ใช่ไหมวันนี้ก็มีเรื่องแล้ว <laughs> คณะเรา
ไม่มึงต้องเกริ่นมาก่อนว่าเรื่องอะไร
อ่าเรื่องที่อาจารย์แคปไอ้ที่พี่ๆเขาเปลี่ยนเรื่องวันสัตว์แพทย์แล้วแบบเขาก็บอกว่าแบบอ่าอะไรวะซียูเวสนิเจนอะ
เออไอ้ยไม่รู้อะตอนไหนวะเนี่ย
พึ่งพึ่งพึ่งโอ้ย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 มันจะออก stream ไม่ได้ไม่ได้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
stream ยังเนี่ย
stream แล้ว
ไม่ไม่ก็
อ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวกำลังจะส่งลิงก์ละส่งแล้วนะ
ไม่เป็นไร ได้
ไอ้สัตว์ทำไมมันก๊อปไม่ได้วะ
กูต้องไปดูจอมึงใน Discord ใช่ไหมหรือกูต้องดูในไหนวะ
ดู
ดูในดิสก็ได้นี่หรือปะ
ดูใน
เออมึงแชร์มา
แป๊บนึงนะ
โอ้ยพี่เดียหนูต้องไปแล้วอะค่ะโอ้โหอยากเสือกต่อจังเลยอยู่คณะนี้คือแบบกูมี skill การเสือกที่เยอะมาก
Kaew Kaow ต้องเปลี่ยนชื่อช่องแล้วแหละเป็นเกียวแก้ว
ไม่
ไม่
อีเหี้ยแป๊บนึงทำไมมันไม่ได้วะ
ทำไมมันไม่ได้วะ
ๆ Kaew Kaow และ Kaew Kaow อีกคนได้ไหมคะ
แป๊บนึงนะ
ได้ยัง
อ่ะ
ได้ก็วงล้อมหัศจรรย์
ใช่เหมือนมึงแบบไอเนี่ยเนี่ยมาเข้าชมรมซียูอีสปอร์ตนะครับฝึกฝึก stream ครับมามามาเมื่อกี้กูเพิ่งไปดูน้อง stream มาเหมือนกัน
ที่มึงบอกว่าดูน้อง
ที่มึงบอกว่าดูน้อง
ตรวจงาน
ใช่แต่แต่ว่าหลังฉันไม่ได้ดูกูนั่งเสือกพี่เดียเนี่ย
ใช่ไหม
พอนะหยุดนะตอนนี้
พอหยุด ตอนนี้
stream ทำไมมัน
stream มาเหมือนกันไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้
ที่มึงบอกว่าดู
เอ้ยมีคนดูตั้งหลายคน
ใช่ แต่ว่าเราไม่ดูไปเนี่ยเปลือกพี่มีกูแล้วมี Kaew Kaow มีมึง
พอนะหยุดนะตอนนี้ตอนนี้
หกคน
มามาเนี่ยมี
stream มาเหมือนกัน
มี
ดูกันทำไมเนี่ยเราเล่นเราเล่น
ที่
เอ้ยมีคนดูตั้งหลายคน
ใช่ แต่ว่าเราไม่ดูไปเนี่ยเปลือก
จิรัชดาเอก
กูแล้วมี Kaew Kaow มีมึง
พอนะ
ส่วนใหญ่
ตอนนี้ตอนนี้
หกคน
มามาเนี่ยมี Kaew Kaow
stream มาเหมือนกัน
ไอ้แชร์สกรีน
ดูกันแปลว่าพวกเธอก็ได้ยินฉันเมาตั้งแต่แรกเลยสิจบแล้ว อ๋อ
โอเค
เสียงสะท้อนไม่ไหวแล้วค่ะ
สะท้อน
จริงเหรอ
หายยังหายยัง
หายยังคะเกื้อบุญคะ
Kaew Kaow มันเปิดสองไมค์นี่น่ะมันสะท้อนของมึงหรือเปล่า
เออมันน่าจะสะท้อนของมึง
หายยังน่าจะหายแล้วแหละ
หายยัง
เกี่ยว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 
เกียวแก้ว
หายหายเท่าไหร่
มามามา
คือกูต้องอ่าน stream ด้วยเหรอโอเคเลยไม่เปิด
อุ้ยมีคนกดไลค์แล้วมึง
มึงมึงมึงทำตัวเหมือนแบบเพิ่ง stream ไว้ มึงเราเรา
Kaew Kaow เปิดวงล้อมาก่อน Kaew Kaow
เออมึง
ก็ต้องแชร์หน้าจอขึ้นแล้ว
ทำสาระสำคัญก็สาระสำคัญคือเราต้อง stream เราเราต้องเราต้องจับกลุ่มไม่ใช่ stream สิ
โอเค
โอ้ยโอเคก็คือเดี๋ยวเราจะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสุ่มกันยังไงดีเราจะแบบสุ่มแบบเรื่อย
กูว่าจะสุ่มเลขก่อนว่าจะเอากลุ่มไหนขึ้นมาก่อนอะ
อ่าได้ไปเลยโอเคนะครับวันนี้ก็เปิดมาด้วยกับพิธีกรนะครับผัวปรีนะครับและคนสุ่มก็คือเกี้ยวเกา เกี้ยวเกียวเกี้ยว
เกียวแก้วเกียวแก้ว
ใช
แล้วก็อันนี้จะเป็นชื่ออาจารย์
่ donate ตรงไหนคะอ่าเอาพร้อมเพย์ได้ไหมคะ <laughs> ศูนย์เก้าสามห้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูด้วยให้กูด้วย
แบ่งกันแบ่งกัน
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเราจะสุ่มก่อนนะว่าเลขไหนจะได้แบบเป็นคนสุ่มคนแรกอ่าจูเนียร์สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับ <laughs> มึงไปเรื่อยอ่ะ
มันดูหน้า
กูขอ
ดูหน้าจอยังไงวะ อืมทำไมมันไม่ขึ้นวะ
กูดูในกูในดูกูดูใน YouTube เอาอะ
ทำไมกู
แต่มึงดูสิ
ทำไมกูดูใน Discord ไม่ขึ้นวะแก้วแก้วไม่ได้ขึ้นดิ
อ๋อกูไม่กูอ๋อเดี๋ยวกูแชร์ก็ได้แป๊บนึงกูลืม
ไอเฮียไอเฮียสมชายได้ทำสีแดงไว้แล้วปะแบบเป็นอันเดียว
มึง
ชาตรีนะคะ อันนี้คือเราเราจะสุ่มไงหมายถึงว่าเราสุ่มอาจารย์เลยแบบกลุ่มหนึ่งได้ใครกลุ่มสองได้ใครอย่างนี้เลยเหรอ
ว่าก็เราสุ่มกลุ่มออกมาก่อนใช่ไหมว่ากลุ่มไหนจะได้ก่อน แล้วเราก็ไปสุ่มอาจารย์อีกทีหนึ่ง
แต่มึงเขียน แต่มึงเขียน แต่มึงเขียนชื่ออาจารย์อ่ะ กูสงสัยเลย
ก็คือสมมติสมมติหมุนออกมา
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
มันมีอันเลขแล้วมีอันเลขแล้ว
เออเก็ตใช่ป่ะ เออใช่ขอเวลาพิมพ์ชื่อ
มามามา
เราจะไม่พิมพ์นามสกุล
ได้
สมชาย
เต็มนะคะเดี๋ยวเขามาสู่พวกเรา
มึง ชาชาตรีนะคะ ว้าวพูดเลยนะคะว่าอันนี้จะเป็นการถ่ายทอดสดที่ยิ่งใหญ่มากเพราะทุกคนเนี่ยอวยพรให้ไม่ได้สองคนนี้ละ
ทุกคนหนีทุกคนหนีสองคนนี้
คิด สี ทุกคนถ้าใครได้พี่โน้ตก็ยินดีด้วยนะพี่เขาเป็นคนที่ดีมากถึงแม้เขาจะลืมไปว่าวันนั้นมีสองสอนสองอันก็
อืม เอ๊ะ
เขาเขาเป็นคนที่ดีมาก ไม่ไม่เขาน่ารักเนี่ยเขาน่ารัก
ถ้าใครได้อาจารย์กิตติศักดิ์ก็สุดยอดเราก็จะมีงานเลยก็คือ Lumpy Skin รอเราอยู่
ใช่ จริงๆกูก็อยากทำ lumpy skin นะแต่ว่าเดี๋ยวกูต้องมาดูก่อน
ไหมเพื่อน
เอออยากได้อยากได้ lumpy skin กูตามข่าวอยู่ช่วงนี้ อะไรคะ report ช่องตรงไหนครับ อ่ะ report ช่อง
อันนี้คือเพื่อนพิมพ์กันเข้ามาเหรอ
เออกูอ่านอยู่ report ช่องตรงไหนครับอย่าสมัครเป็นสมาชิกเลยค่ะสุ่มไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสุ่ม
ทุกคนถ้า report ช่องไปจะไม่มีอะไรให้เรียนย้อนหลังนะทุกคนไม่เอาไม่เอา
ก็คือเดี๋ยวเราจะสุ่มสองรอบนะครับก็คือรอบแรกก็คือแบบประมาณว่าแต่ละอันอะ ว่าว่าแบบกลุ่มไหนจะได้โดนสุ่มเป็นอันดับหนึ่งสองสามก็คือสุ่มอันดับให้กลุ่มก่อนและอันต่อไปจะเป็นชื่อก็คือเก้าเก้าพิมพ์อยู่ว่าใครจะได้ใครนะครับ
ใช่
ใช่ครับลุ้นครับกูรู้ทุกคนลุ้นครับว่าทุกคน <laughs> เดี๋ยวรางวัลว่าหมดครับใครทำบุญได้ทำบุญความเพียร ไอ้เหี้ยแบบของจริงอ่ะ
รอบนี้คือพนมมือของจริงมา
กู กูอยากกูก็กูได้ธนศักดิ์ก็ได้นะเว้ยกู
ธนศักดิ์กูว่าโอเคนะ
ไป
หนึ่งสองสามสี่
ทำไมธนศักดิ์บุญซ้ำวะแก้วเก้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเขาซ้ำเว้ย
ไม่ไม่มีสองกลุ่ม
จริง
อ๋อมีสอง
ใช่ใช่เขา
เขาดูเขาดู
กลุ่ม
รับของ
สองกลุ่มเขาดูสองกลุ่มเอาละนะไป
ใช่ โอเค
อืม
ไปสุ่มไปสุ่มเลขกันดีกว่าค่ะ
เราจะ ใช่ค่ะมา
เอาค่ะทุกคนความเพียรเพียรภาวนานะคะ
นั่นก็คือ
บูบูบูน้องเจ๋ม
กลุ่มหก
<laughs> ก็คือเหมือนปีนี้เราว่างจริงจริงปีสี่คนจะบอกไม่ว่าง
มีแค่ตอนนี้เท่านั้นแหละเพื่อน
กลุ่มหกนะเพื่อน
<laughs> อ่ะกลุ่มหกกลุ่มหกไม่
มา
กลุ่มหก
กลุ่มแรกใช่ไหม
มา
กลุ่มหก
ไปค่ะกลุ่มหกนะคะ
เอา
ใครวะใครวะกูไม่เห็นกูเห็นช้ากูเห็นช้า
ผมชาย
กุยกูเอาไหมกูเอาหมายเลขห้ากูสุดยอดปะกูเอาหมายเลขห้าดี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 
ยินดีกับกลุ่มหกนะคะ
หก กลุ่มหกเป็นกลุ่มปิ่นปักถ้ากูจำไม่ผิดสู้ๆนะคะ
ใช่กลุ่มปิ่นปัก
สู้นะคะขอใครก็ได้พี่เธอเธอไม่ได้แล้วค่ะมิวไม่ได้แล้วยินดีด้วยนะคะ อ่ากลุ่ม
ไอ้เข็มจดอยู่ป้าว่ากลุ่มหกได้ใคร
กูจดกูจดละ
กลุ่ม
อ๋อโอเค
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจดให้ก็ได้
ได้ได้ได้
ต่อมา
เอาละเอ้ย
กลุ่มห้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้า
กลุ่มไหน ห้ากลุ่มกู
ชาตรียังอยู่ชาตรียังอยู่
โอเค
ไม่เอาชาตรีไม่เอาชาตรีไม่เอาชาตรีกูขอร้อง
ไปดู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 
ขอร้องขอร้องไอ้เชี่ยกูขอขอขอร้องละไอ้เหี้ยกูไม่อยากได้อีก
เฮ้ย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 
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา กูไม่เห็นจอแต่
ชาตรีว่ะเข็ม
โอ้โอเคก็ยังดีกว่าได้สมชายวะอ่ะอ่ะดี
ไอ้เหี้ย
ไม่ชาชาตรียังโอเคอ่ะ นี่
ทำไมคนพีคพีคแม่งออกหมดแล้วอะ
ออกเร็วมากอะไม่ลุ้นไม่ต้องลุ้นอีกแล้ว
เก้า โอ้ไม่ลุ้นแล้วอ่ะโอ้โหจบแล้ว
เชี่ย
ไอ้เฮียเพื่อนกูฆ่ากูแน่เลยสัตว์ได้ชาตรี
ต่อมากลุ่มสี
สี่่ทำไมมันนับถอยหลังเนี่ยมันล็อกผลปะเนี่ย
ไอ้เฮียมึงร้องโผนหนอ
ไอ้เหี้ย
เออเออมันเอ้ยมึงแต่มันแต่มันเรียงแปลกๆนะมันเรียงเป็นสมชายชาตรีแบบเรียงลำดับเลยอ่ะอันเนี้ยกูว่าแปลกนะมันดูมันดูแบบเรียงอ่ะเข้าใจกูไหม
เออเข้าใจ
มึง
จะเอาใหม่ไหมอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเพื่อนโอเคไว้ถ้าจะเอาใหม่เพราะว่ากูเรียงอ่ะ
เอาใหม่เปล่าเอาใหม่เปล่า
มันเป็นสมชายชาตรีแล้วก็ธนศักดิ์เหรอในใบ
อ่ะ เออไอ้เหี้ยเอาใหม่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 ดีกว่า ไอ้เหี้ยเพื่อนบอกกูสะโล่งแล้วสัตว์ทุกคนมันมันเรียงจนแบบว่านั่นเกินไปคือกูโอเคชาตรีแล้วแต่ว่ากูว่าแปลกๆเพื่อนบอกไอ้สัตว์ ได้เหรอ ตัดสมชายออกได้ป้ากูก็อยากตัดนะมึง แต่ว่าแต่ว่ากูทำไม่ได้
กี่กลุ่ม
ไม่มันมีแอปสุ่มอันอื่นว่านอกจากไอ้เฮียวงล้อหน้าไอไอวงล้อให้เนี่ยไม่มีใช่ไหม
เชียร์แป๊บนึงนะ
เอาเอาเออ โอเค โอ้ยเศร้าเลย คือเราจะอะไรอันนี้หนักกว่าจับเธอไม่ได้สมชายแล้วเดิมเธอไม่
ไม่มันก็เหลือแรดเดอร์อะที่รู้ผลทีเดียวเลยอะ
โอ้มันไม่ลุ้นแล้วสมชายชาตรีออกไปแล้วเธอจะลุ้นอะไรอีกไม่ลุ้นแล้ว ไม่งั้นสุ่มต่อก็ได้ Kaew Kaow เพราะว่ามันเป็นดวงของโชคชะตาวงล้อที่คนนั้นได้มาเจอเจอกับอีกคนหนึ่ง โอเค
ไปเพื่อน
โอเคค่ะเหมือนเดิมค่ะหกสมชายค่ะ
ได้ค่ะหกสมชายแล้วก็สี่
ค่ะถ้า ค่ะชาตรีสี่อะไรคะ
สี่ธนศักดิ์
อนาศักดิ์ค่ะกูไม่ได้นั่นนะคะวงล้อมันเลือกนะคะอ่า
โอ โอเค ไปเลยนะ
อ่าต่อไปค่ะ
อย่างคาใจเรามีไลฟ์ย้อนหลังบันทึกให้ดูนะจ๊ะ
ทำไมมันสามวะ
ไอ้เชี่ยคือคือกูพูดก่อนนะวงล้อมัน
ก็สาม
สามได้ใคร
ดูก่อน
อ๋อยังไม่นั่นคือของกูอะช้ากว่าของมึง
ยังยัง อ๋อมึงดีเลยใช่ไหม
ใช่กูเลยต้องฟังผลจากมึง
ชัยเดช
ไทเดทว่ะ
ใครนะ
ชัยเดช
ใครวะ
เรียงปะมันเรียงปะตกลง
ไม่เรียงนะ
อ่าโอเคไม่เรียงแปลว่าผล
อ๋อโอเคโอเค
แปลว่าสมชายก็คือโชคดีแล้วนะ อุ้ยเธอรอดแล้วสมชายอ่ะไม่ได้แล้วผมไม่รู้เรื่องเนี่ย
เออออกออกไลฟ์ได้ละไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นละ
เออเลือกแล้ว
เอ๊ะ ไอ้เหี้ยสองอะไรวะ
กูว่าอันนั้นนะมีปัญหาแต่ไม่เป็นไรอะเพราะว่ามันก็สุ่มเอาเลขหกขึ้นมาก่อนอยู่ดีอะมันมันมันแบบไม่ได้แบบเรากำหนดเองอะอ่ะสองได้ใคร
สอง